ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ มาทักทายเช้าวันที่ 14 มกราคม 2567 เบิ่งว่าข่าวฝนละตก ยังเงียบๆอยู่ เห็นมืดมาอยู่ มีแต่ลม แต่ว่ามันก็อากาศดีอยู่หั่นล่ะ บรรยากาศดี ส่งเสริมกระตุ้นจิตใจเฮาได้เด้ บรรยากาศธรรมชาติต่างๆ คนก็อาศัยสมมุติโลกนี่ล่ะ ธรรมชาตินี่ล่ะ อยู่กัน เรียนรู้กัน อยู่ที่ว่าความเห็นของคนสิฉลาด อยู่แบบบ่หลงหรืออยู่แบบหลง ผู้ที่ฉลาดก็อยู่แบบเข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาตินั่นล่ะ ก็บ่ได้หลงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ บ่ว่าสิเกิดขึ้นแบบดีแบบร้ายมันก็ดับไปคือเก่าหั่นล่ะ ก็บ่ได้หยัง บ่ได้หยังคือเก่า คนก็ว่าได้หั่นล่ะ ได้ในทางโลกก็หมายถึงว่าได้เสพนั่นล่ะ ได้เสพ ได้ความพอใจ ได้ความบ่พอใจ ได้สุขได้ทุกข์ไป แต่เขาก็บ่ได้ศึกษา คำว่าศึกษาหมายถึงว่าการเรียนรู้ความจริง ตามคำสอนพุทธเจ้า ศึกษาว่ามันเป็นสภาพที่ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ ที่เฮาหลงว่าเฮาได้อะ มันเป็นความเห็นที่หลง ที่เห็นผิด ทั้งที่ว่าได้หยังล่ะ ได้สุข ก็ดับไป เห็นบ่ ได้อารมณ์ที่พอใจก็ดับไปคือเก่า แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็อยู่กับสิ่งที่มันเกิดดับอยู่ แม้สิมาศึกษามันก็ยังมีเห็นเด้เนาะ <laughs> กิเลสมันยอมให้เฮาลืมเด้ มันยอมให้เฮาลืมความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเคียดแค้นก็บ่ยอมให้ลืม นั่นแหละมันตัวตน กิเลสยังหนาก็เลยต้องอาศัยสติปัญญาคอยเตือนมัน เตือนเจ้าของนั่นล่ะ อบรมจิตใจเจ้าของ ให้มันมีความเข้าใจไปเรื่อยๆ เพิ่นเอิ้นว่ารู้ตัวตลอด มีเป็นอัตโนมัติ เมื่อมันกระทบหยังมันก็สิมีสติ แล้วก็มีความเห็นสิ่งเกิดดับ นั่นแหละเพิ่นเรียกว่าเห็นธรรม โกณฑัญญะก็เห็นธรรมก็ย้อนว่าเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กระทบหยังก็ดับไป ก็แต่ปรุงแต่งไปอยู่หั้นนะ ปรุงแต่งตามโลกสมมุติโลกสังขารเขานี่แหละ มันก็ต้องอาศัยการคิด การปรุงแต่งไป อยู่กับโลกสมมุติเขา แต่ในใจเพิ่นแล้วก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งเกิดดับ บ่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อาศัยภาษาสมมุติมาสื่อสารกัน อาศัยการอยู่การกิน รักษาธาตุขันธ์ร่างกายไป ท่ามื้อตาย ว่าท่ามื้อตาย เกิดมาแล้วก็มาท่ามื้อตาย ยืนเดินนั่งนอนก็ท่าตาย แม่นอยู่บ่ รอมื้อตายนั่นแหละ ไม่ได้หยังซะบัดนี้คนเกิดมา ควรสิศึกษา บ่แม่นบ่ ศึกษาธรรมะ ศึกษาความจริง มันสิอยู่กับโลกแบบใด แบบบ่ทุกข์ บ่มีการเพลิดเพลินไปในสิ่งต่างๆ ที่เราต้องสูญเสียแล้วก็ถิ่มไปหมด ดังนั้นผู้มีปัญญา ผู้เข้าใจในธรรมชาตินี้ เพิ่นก็อยู่กับโลกแบบบ่ยึดนะ อยู่ปกติ ทำหน้าที่ปกติ ทำหน้าที่ก็ผู้ใดมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปหั่นล่ะ แต่ในใจแล้วนี่มันต่างกัน มันคือยึดกับบ่ยึดหั่นล่ะ คือมีปัญญามองเห็นแล้วว่า อิหยังเกิดก็ โอ้ย มันก็มีความพอใจแน่ บ่พอใจแน่ เห็นบ่ ถ้ามันมีกิเลสอยู่เด้ แต่ทีนี้เฮาก็มีสติรู้ตัว มันก็สิเบาลงนะ เบาจากความยึด สุขจากสุขหลายๆ ก็ โอ้ย ได้ความสุขหลายก็ มันก็กลายเป็นความรู้สึกเฉยเลย ส่ำนั้นแหละ ได้หยังมาก็ส่ำนั้นแหละ จักสิดีใจไปหยัง จักหน่อยมันก็สูญเสียไปคือเก่า ได้โทรศัพท์ใหม่มา โอ้ย ดีใจ จักหน่อยก็เสีย เก่าไป โทรศัพท์เครื่องเก่า เครื่องใหม่ กินอาหารแซ่บๆ จักหน่อยก็ดับไป อิ่มแล้วก็ลืม แล้วก็ขี้อ้อ อยากกินใหม่ กินใหม่แล้วก็ว่าแซ่บ แล้วก็ลืม แล้วก็ขี้อ้อ <laughs> มันวนอยู่ในนี้เด้เนาะ แต่เฮาก็บ่ได้ศึกษาแม่นบ่ วนอยู่กับเรื่องเก่าๆ เดิมๆ เรื่องกับเรื่องตาเห็นรูปแล้วก็สุขทุกข์ไป ลิ้นสัมผัสอาหารแซ่บ บ่แซ่บ สุขทุกข์ ดับไป บัดนี้มันบ่มีสติปัญญาศึกษา มันก็หลงยึดกันอยู่ในนี้แหละ กระทบหยังก็พอใจบ่พอใจอยู่นี่แหละ แซ่บบ่แซ่บ กินข้าวอิหยังก็ อยู่หม่องหนาวหม่องร้อนก็ทุกข์ไป ทีนี้ผู้ศึกษากับสิศึกษาเหตุปัจจัย เฮาได้อยู่หม่องนั้น เฮาได้กินอันนี้ เฮาได้นอนหม่องหรูหม่องบ่หรู ก็เบิ่งใจเจ้าของไป ว่าสิสุขสิทุกข์บ่ ไว้วางใจแนวใด จั่งสิเป็นผู้ฉลาด จั่งสิเป็นผู้มีปัญญา ในการเรียนรู้ตามคำสอนพระพุทธเจ้า นั่นแหละปัญญาของผู้รู้คือพระพุทธเจ้า เพิ่นอยู่ไสจั่งบ่เป็นทุกข์ ถืกด่าก็บ่ทุกข์ ถืกชมก็บ่หลง ซื่อๆ อยู่ ซื่อๆ อยู่ด้วยสติปัญญา บ่ได้แม่นซื่อๆ แบบคนโง่ แบบคนบ้า เขาด่าก็ซื่อๆ อยู่คนบ้า นี่เพิ่นซื่ออยู่แบบเข้าใจโลก สังขารโลก เข้าใจคนกิเลสหนา ก็มีการเสพเต็มที่ สุขทุกข์เต็มที่ คือคล้ายๆ เพิ่นศึกษาเจ้าของมานั่นแหละ คือเฮาศึกษานี่แหละ ศึกษาเจ้าของนี่แหละ โอ้ เฮาหลงฮักเขาแฮง เฮาก็ แล้วผู้บ่าวหนีตามผู้สาว ผู้สาวหนีตามผู้บ่าว โอ้ย ผิดหวังอกหัก ผูกคอตาย เฮ็ดแนวใด กินเหล้า เฮ็ดแนวใดน้อสิหายทุกข์ ว่าเห็นบ่ หาแนวแก้ไป ที่จริงมันเห็นบ่ มันยึด มันหลง เขาบ่ได้ผิดดอก เจ้าของน่ะไปยึด ไปโง่ ไปหลง ไปฮักเขา ไปซังเขาเอง หลวงปู่หลวงตาเพิ่นว่าหั่นล่ะ เราคนเดียว เฮาผู้เดียวได้เที่ยวฮักเที่ยวโกรธเขา จะไปโทษเขาเฮ็ดหยัง ไปเห็นแนวงามๆ ไปมัก ไปเห็นแนวขี้ร้ายไปซัง เฮาผู้เดียวตั๊วไปฮักไปซัง รูปเสียงกลิ่นรสที่ปรากฏมันก็อยู่ซื่อๆ ของเขา เฮานี่แหละตั้งคิดปรุงแต่งขึ้นมา หลงในรูป มันคือกามคุณนั่นแหละ พระพุทธเจ้ากามคุณนะ อย่าได้มาได้บัดนี้ อย่าได้ในสิ่งที่พอใจ รูปนี้งาม อย่าได้มา เสียงนี้เพราะ อย่าได้มาฟัง เมื่อได้มานี่ก็มาเสพ มาฟัง มายินดี ได้เบิ่งแล้วก็มีความสุข ได้ยินเสียงก็มีความสุข ได้กลิ่นก็มีความสุขในสิ่งที่เฮาพอใจ มันก็ดับไป ดับไป นั่นหลงในกามคุณ บ่เห็นโทษของกาม มันเสพกาม เห็นบ่นี่ สัตว์โลกนี่มันเสพกามกันอยู่ เสพรูปเสียงกลิ่นรส มันเฮามีปัญญาเข้าใจคำสอนพุทธเจ้า รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุของทุกข์ ว่าเกิดจากอวิชชาความโง่หลง คือการมีความเห็นที่ผิด เอิ้นว่าทิฏฐุปาทาน ความเห็น ยึดมั่นในความเห็นที่บ่ถูกต้อง มีแต่เอาความเห็นเจ้าของว่า อันนี้แหละถูก จริงๆ มันเป็นความถืกใจ คนเฮานี่ ถ้ามันถืกใจแล้วมันถูกต้องอะนะ มันมีกิเลสเลยหั่นนะ บ่ได้เอามองในทางธรรมนะ ในทางธรรมเนี่ย ถืกใจก็มันเป็นความอุปาทานเนาะ อุปาทาน คือยึดในความเห็นนะ ว่ากินอาหารนี่ โอ้ อาหาร มักอาหารแบบนี้ ถืกใจ นี่ก็เฮาก็ยึดว่าถูกต้อง มีความสุข ผู้อื่นเขากินมีคือเฮาเด้ซะบัดนี้ เขาถูกต้องอยู่บ่ มันถือใจของแต่ละคนไป เห็นอยู่บ่ เห็นแต่ว่ามันมีความโง่คือกันก็คือยึด ยึดในอาหารที่เฮามัก ยึดในสิ่งที่เฮาเห็น นี่คือรูป ยึดในเสียงที่เฮาฟังแล้วมันเพราะ ก็เลยเป็นความพอใจในสิ่งปรากฏ บ่มีการพิจารณาว่าสักแต่ว่า เห็นบ่ <laughs> เห็นแล้วก็เข้าไปปรุงแต่ง มันก็เป็นสุขเป็นทุกข์ไป กระทบหยังแต่ละมื้อก็ นั่นล่ะ ใช้การเรียนรู้ศึกษาธรรมะด้วยการเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้า เรียนรู้สิ่งกระทบไป มันต้องเจออยู่แล้ว สิ่งที่มากระตุ้นให้เฮาเสพเนี่ย เฮาก็มีกิเลสอยู่แล้ว แม่นบ่ คนสัตว์โลก ยังมีความหลงอยู่ ยังเป็นผู้มีปัญญาน้อย ก็ต้องอาศัยผู้รู้มาชี้แนวทาง เพื่อให้เกิดสติปัญญา อบรมใจเจ้าของ อาศัยการเห็น พิจารณาแนวใดเฮาจั่งบ่ทุกข์ มองแบบใดเพิ่นจั่งบ่ทุกข์ ไปพิจารณามองไปตามเส้นทางเพิ่น มองตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนาะ เดินตามรอยบาทพระศาสดาเนาะ เพิ่นพาย่างไปทางใด เพิ่นพาดับทุกข์ เพิ่นพาฝึกจิตฝึกใจ ก็พาพิจารณา พาจิตพาใจเจ้าของนั่นล่ะ ภาวนา เดินตามมรรค อันเดียวหนทางที่ชอบ บ่ได้แม่นว่าชอบเพราะว่าเจ้าของมีตัวตนมาชอบ คำว่าชอบนี่หมายถึงว่าการมาละตัวตน มาละความที่เฮาสิต้องชอบเยะ <laughs> ยังมีเฮาชอบอยู่นี่มันก็เป็นกิเลสเด้ แต่ก็อาศัยว่าชอบนั่นล่ะ ต้องมีความเห็นที่ชอบ ชอบไปในทางที่ว่าที่ละกิเลส ละอุปาทานขันธ์ แต่เมื่อมาศึกษาอีหลีก็ โอ้ คำว่ามีตัวตนขึ้นมาชอบนี่ก็เป็นกิเลสคือกัน มันก็เลยพิจารณาว่า มันมีความเป็นมีตัวตนยามใด มันหมายถึงการมีกิเลส มีอุปาทานขันธ์ มีทุกข์ เพราะมีเฮา เพราะมีกูนะ เห็นบ่ มันก็เลยเฮ็ดแนวใดมันจั่งบ่มีกูในสิ่งกระทบ ในสิ่งที่ต้องปฏิบัติธรรม แม้แต่ปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ก็ยังว่า ยังมีเฮาปฏิบัติ เนี่ย โอ้ มันสิเข้าใจได้บัดนี้ มันหมายถึงว่า การที่มาละอุปาทานขันธ์นั่นล่ะ หมายถึงว่า ยังมีความรู้สึกกับอีหยังในการเฮ็ดหยัง เนี่ย มีสติปัญญาพิจารณาแนวนี้ อันนี้มันคนเฮาเนาะ มันต้องมีกิจกรรม มีอิหยังกระตุ้นกัน ในพื้นฐานแรกๆ มันก็ยากอยู่ในการที่จะเข้ามาถึงจุดที่ว่าบ่ต้องมีเฮาเฮ็ดหยัง แล้วบ่มีเฮายึดนะ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ก็คือสิแปลเป็นว่าบ่ให้เฮ็ดหยังอะนะ ให้อยู่ซื่อๆ บ่ปฏิบัติธรรมก็ว่าบ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องเฮ็ดงาน เพื่อนั่งซื่อๆ เพื่อย่างซื่อๆ บ่ต้องเฮ็ดงานการงานหยัง คิดไปแนวนั้นได้ปฏิบัติธรรมบัด นั่นเป็นความเข้าใจผิด ทุกอย่างให้มันเป็นธรรมของเขา คือบ่มีเฮาเข้าไปเสพนะ มีกู มีอารมณ์ มีหลงในเวทนา ในสุขในทุกข์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แต่เฮ็ดหน้าที่ปกติ มีสติในทุกอิริยาบถ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาในสิ่งที่กระทบนะ มีตัวเฮาโผล่ขึ้นมาบ่ อันนี้แหละคือการปฏิบัติธรรม เพราะบ่มีเฮาในการเฮ็ดหยัง มันสิบ่แม่น มันสิบ่เป็นกรรม บ่มีตัวเฮาเด้ มีแต่ความว่าง เห็นอยู่บ่ มีแต่ความรู้สึกว่างโล่งสบาย เฮ็ดหยังก็บ่เอาผลงาน เฮ็ดหยังก็ว่างไป แต่การกระทำต่างๆ ที่เฮ็ดต้องเป็นประโยชน์และเป็นคุณงามความดีได้ ต้องมีผลต่อสังคม ต้องอยู่ร่วมกันนะ เห็นบ่ เฮาก็ต้องทำหน้าที่ร่วมกัน บ่แม่นบ่เฮ็ดหยัง ก็ต้องทำมาหากินแหละ พระก็ยังหากินเนาะ พอบิณฑบาตนี่เด้ <laughs> ทุกคนก็มีอาชีพที่ต้องรับผิดชอบในการทำหน้าที่ แต่ทำหน้าที่เจ้าของนะให้มันเป็นธรรม นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม เป็นในทางที่มีศีลมีธรรม โลกนี่มันมีความแฝงไปด้วยกิเลสตัณหา โลกคือตัวเฮาหั่นละ ความว่าโลกนะ คือความยึดว่าเป็นเฮานี่แหละโลก มันมีเชื้อของความหลงในโลกอยู่ คือหลงตัวหลงตนนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเฮาศึกษาโลก ศึกษาเจ้าของนั่นแหละ ศึกษาความคิดปรุงแต่งที่สิมามีสุขมีทุกข์กับอีหยังในโลก มันเป็นความเห็นของสัตว์โลก ก็สิเกิดมุมมองที่เฮาได้เห็นถึงความหลงอะนะ เรียกว่ามันสิเบื่อหน่ายว่า เฮาแสวงหาความสุขจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็ย้อนว่าใจเจ้าของเป็นทุกข์ เพราะกิเลสตัณหาในใจ ทีนี้เฮามาเห็นเหตุของทุกข์ เห็นเหตุของความที่ต้องดิ้นรนแสวงหา มันสุขโดยที่บ่ต้องอาศัยอันรูปเสียงกลิ่นรส มันเป็นสุขหม่องนี้ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นออกบวชนี่แสวงหาความสุขนี่คือนิรามิตสุขนี่ก็คือสุขที่บ่ต้องอิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสนั่นล่ะ บ่ได้ยินเสียงนี้ บ่ได้เห็นรูปนี้ บ่มีความสุข บ่ได้ผัว บ่ได้เมีย บ่มีความสุข เพิ่นบ่ได้มุ่งไปแนวนั้น นี่เพิ่นออกแสวงหาความหลุดพ้นจากกามอย่างนี้ล่ะ จากรูปเสียงกลิ่นรส แล้วก็ค้นพบ ก็คือเรียน คือเรื่องอริยสัจสี่นี่แหละ มันได้เข้าใจตัวตนเจ้าของ มันคือความเห็นที่มี ความเห็นที่บ่ถูกต้อง คือโง่หั่นล่ะ กับสิ่งต่างๆ นี่แหละ มันเลยคิดว่าคนทั้งหลายต้องมีความสุขกับอันนั้นอันนี้ แล้วก็สอนกันนะ เพื่อได้ลูกได้หลานใหญ่มาก็สอนกันว่าต้องแสวงหาเงินทอง ต้องร่ำเรียนให้จบสูงๆ สู่สิได้มีชีวิตสมบูรณ์ มีความสุขนะ แล้วก็ยื้อแย่งแข่งขันกัน ทุกมื้อนี้มันจั่งว่าคนก็เห็นแก่ตัวกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยากได้หั้นนะ อาศัยว่าเอาวัตถุเป็นใหญ่ เอาวัตถุนิยมเป็นใหญ่ พอบ่ได้ดังใจหยัง พอผิดหวังจากวัตถุก็ไปอ้อนวอนบัดนี้ พึ่งในทางที่ผิดก็มี บางเทื่อมันได้แน่ มิได้แน่ แล้วก็มันก็หลงไป ได้แล้วก็คือเก่าหั่นแหละ แล้วก็สูญเสียไปคือเก่า บ่มีหยังจีรังยั่งยืนดอก ในการขออ้อนวอนในการที่ได้มา ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ธรรมชาติที่ต้องมีการพลัดพรากอยู่แล้ว ดังนั้นอยู่กับสิ่งที่มีแบบใดแบบบ่ทุกข์ อยู่กับธรรมชาติแบบเข้าใจธรรมชาติ มันสิมีการสงบจิตสงบใจ การทำความดีก็เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดอยู่แล้ว ถ้าผู้มีปัญญาเด้ คือการทำทานเนี่ย ผู้ภาวนาสิทำทานแบบบ่มีเฮาทำ ทำบุญบ่มีเฮาทำบุญ สิเป็นการตัดไปสู่ทางนิพพาน บ่แม่นทำทานเพื่อแลกเอาบุญ แลกเอาสวรรค์ แลกเอาความร่ำรวยหยัง มันคล้ายๆ ว่าทำเอาเพื่อเฮาอีก เห็นบ่ ทำเพื่อเรา เห็นบ่ มันสิมีเฮาจะได้อีกหั้นนะ เห็นบ่ มันก็จะเกิดอีก มันจะพ้นทุกข์แนวใด ความเกิด ดังนั้นทำแล้วมันบ่เอาหยังเนี่ย นี่เป็นการตัดความยึดในบุญ ยึดในทาน เป็นการภาวนาของผู้มีปัญญา อันนั้นผู้ภาวนาเนี่ย บ่ได้แม่นว่าบ่ทำทาน บ่ทำบุญ แฮ่งทำ ทำแล้วก็สบาย บ่แม่นสบายใจดอก มีแต่โล่ง มีแต่เบา แล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ว่าผู้ที่บ่เข้าใจการภาวนาก็ทำบุญแล้วก็ โอ้ย เยอะ ร่ำรวย เยอะเกิดเป็นเทวดา เยอะหายเจ็บหายป่วยไปแล้ว อ้อนวอนขอกัน นี่แหละความเข้าใจของคนเนาะ อธิษฐานเอาแม่ลูกว่า ไปบอกลูกมาวัดก็อธิษฐานเอาโลด จะได้หยัง มันเพิ่นก็พากันอธิษฐานแล้วเนาะ <laughs> วันนี้มันมีคำสอนฝังใจมาก ก็เชื่อมาเนี่ยนะ สอนเด็กน้อย ผู้เฒ่าก็สอนเด็กน้อย สอนมาเรื่อยๆ ไหว้อันนั้นไหว้อันนี้อ้อนวอนกัน แล้วก็เชื่อยึดถือกันมา แล้วก็มันวางบ่ได้แล้วบัดนี้ บ่ พุทธเจ้ามาสอนให้ไปอ้อนวอนหยัง มันบ่มีหยังดลบันดาลดอก บ่ได้ฟังได้ เอาพระพุทธรูปมาตั้งก็ยังมาอ้อนวอนพุทธรูปอยู่ เข้ามาวัดกัน จุ่มมุบๆแมบๆ สิได้ดีมีเป็นในอนาคต ยังจะเกิดอยู่ เห็นบ่ บ่เห็นทางนิพพาน บ่เห็นว่าทุกข์ได้หั่นน่ะ กูจะได้ กูจะได้เนี่ย เห็นอยู่บ่ ทำบุญกูจะได้ กูจะรวย กูจะสวย กูจะหล่อ กูจะหวังความสุขจากกามคุณอยู่ บ่ได้เห็นโทษของกาม บ่ได้มีปัญญา เพราะฉะนั้นเฮาต้องพิจารณาให้ดีๆ คำสอนพุทธเจ้า เพิ่นสอนให้ไปนิพพาน เพื่อสิไปสวรรค์ หรือไปนรกก็ มันก็สอนหมดหั่นละ บ่ได้แม่นว่ามีสอนเนาะ แต่ก็เลือกเอา เฮ็ดแนวใดสิภาวนาเพื่อไปนิพพาน อย่าไปอ้างว่าบ่มีเวลา อย่าไปอ้างว่าบุญน้อยวาสนาน้อย หูได้มาฟังแนวที่มันสิให้เกิดปัญญา แล้วก็ยังว่าบุญน้อยวาสนาน้อย กิเลสมันกอกหูอยู่นั่นนะ กิเลส พลังกิเลสมันหลายกว่า มันก็เชื่อมันแหละบัดนี้ บ่เห็นทางที่ว่ามันโล่งเบาสบาย ทางที่บ่ยึดมั่นถือมั่นหยัง อยู่กันเฮ็ดความดีต่อกัน มันเพื่อสิเฮ็ดหยังเฮาแม่นบ่ได้ ใจเฮามันดีแหละ หมายถึงว่ากรรมที่เฮาทำน่ะมันดี มันสิมีผลหลายบ่ เหตุมันดีแหละ ดูแลมันดีนะ แข็งแรง คือเฮาปลูกต้นไม้ เฮาหดน้ำต้นไม้คู่มื้อคู่มื้อ ก็คล้ายๆว่าทำความดีคู่มื้อ ทำบุญคู่มื้อ ภาวนาคู่มื้อ ต้นไม้มันก็เจริญเติบโตแข็งแรง พวกสัตว์พวกแมงมันก็เฮ็ดทำลายบ่ได้แหละ มันแข็งแรง ต้นไม้แข็งแรง <laughs> ก็คือเฮานี่ล่ะ ถ้ามี ก็คล้าย หมายถึงว่าสติปัญญาแก่กล้า อินทรีย์แก่กล้าเนี่ย การกระทบรูปเสียงกลิ่นรส มันสิทำลายหยังได้ สิ่งปรากฏมันสิทำลายหยังได้ คันเฮามีโง่เอง นั่น มันก็อยู่ที่ตัวเฮาทั้งหมด กำหนด เห็นว่ามันเป็นโทษ บ่แม่นไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้ เป็นย้อนสูหั่นละ มาวัดก็เป็นย้อนหลวงพ่อละ เป็นย้อนพระอาจารย์นั่นแหละ เพราะว่ามาโทษเฮาบ่ได้ บางเทื่อก็ เอ้า โทษอีหยังเฮา เฮ็ดหยังผิดเนาะ เจ้าของนั่นแหละโทษผู้นั้นผู้นี้ทุกข์เอง เห็นบ่คน อย่าไปโทษผู้อื่นเด้อ เบิ่งเจ้าของ ทุกข์ที่เกิดขึ้นพอใจบ่พอใจ กิเลสเจ้าของทั้งหมด ผู้อื่นเขาเฮ็ดก็เรื่องของเขา โสดี ทำตัวบ่ดีก็ตกนรก พระมีดีก็เพิ่นก็ตกนรกของเพิ่นแหละ เฮาสิไปตกนรกนำเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นก็ขึ้นสวรรค์ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดดีเฮาก็บ่ได้ขึ้นสวรรค์นำเพิ่นแหละ แต่เพิ่นจะมาบอกให้เฮ็ดความดี เป็นสิ่งที่ควรเฮ็ดความดี แต่ว่าสำคัญก็คืออย่าไปยึดดีนะ มันยังมีต่อไปอีกนี่บ่ ต่อไปว่าอย่ายึดดี สร้างปัญญาให้เจ้าของเนี่ยชำระอุปทาน อุปทานในบุญ ความยึดมั่นในบุญ อุปทานในดี ความยึดมั่นในดี ถ้าว่าตัวยึด ตัวหลง ตัวเสพนั่นแหละ ตัวปรุงแต่ง เป็นตัวเป็นตน เห็นบอกว่ามีอารมณ์อะ อารมณ์ความรู้สึก นึกคิดคือนามอะละ ไม่ใช่เรา เห็นบ่ ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ บ่แม่นเฮา สัญญา ความนึก ความจำได้ บ่แม่นเฮา ความคิดนึกคิดปรุงแต่งก็บ่แม่นเฮา มันคิดไป ก็คิดไปหั่นแหละ ปรุงแต่งไปหั่นแหละ แต่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ในธรรมชาติที่ต้องคิดนึกปรุงแต่งไป ตามโลกสมมุติ ตามภาษาสมมุติ มาสื่อสารกันซื่อๆ ภาษาเว้า ภาษาเขียน ภาษาใบ้ก็มี มีหลายภาษา แต่คือภาษาก็เอามาสื่อสาร บ่ได้แม่นเอามาหลงยึด เอิ้นอันนั้น เอิ้นอันนี้ก็เป็นภาษาเอิ้นซื่อๆ บ่ได้แม่นมายึด มาหายเดียว บางเทื่อเอิ้นอันนั้นผิด แต่หายเดียวก็มี เอามาเป็นอารมณ์ แม้แต่ธรรมะนั่นก็เป็นภาษาธรรม ภาษาที่เฮาสอนให้เฮาเห็นความจริงว่า มันยึดมั่นบ่ถือมั่นบ่ได้หั่นล่ะ แม้แต่ธรรมก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ เราต้องอาศัยสมมติ เรียนรู้สมมติเพื่อวิมุตติ วิมุตติ เพื่อเข้าใจว่า นี่แค่สมมติภาษาเนี่ย ร่างกายก็สมมติ ใจก็สมมติ ทุกอย่างคือสิ่งสมมติ บ่ควรหลง บ่ควรเสพ บ่ควรมีตัวตนมาเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งสมมติ มันแค่สมมติเนาะ ของเล่น เกิดมาเล่นๆ โหๆ เกิดมาตาย มันสมมติ จักหน่อยก็ไปเกิดเป็นหมา สมมติเป็นหมาแล้วก็ตาย เกิดเป็นเทวดาแล้วก็ตาย มันก็วนเวียนอยู่ ตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เล่นเกมเป็นสัตว์โลกกันอยู่ พุทธเจ้ามาชี้ทางนิพพาน ทางออกจากการเวียนวนตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร บ่เอา บ่สน เฮาชาวพุทธเฮามีโอกาสแล้วเด้ เฮามีโอกาสได้มาศึกษาคำสอนพุทธเจ้า ศาสนาอื่นคน 8,000 ล้านคนในโลกนี้เขาไม่ได้สนใจ น้อยได้ แม้แต่ชาวพุทธเฮา 400 ล้านคนแม่นบ่ แล้วก็สนใจในเรื่องนิพพานจักคน ส่วนมากเข้ามาวัดแล้วก็จุดธูปอ้อนวอน วัดใดศักดิ์สิทธิ์ มีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เฮาสิไป มันไปแก้บน ไปบวงสรวง ไปจ้างนางรำไปรำบางวัด อ้อนวอน เพื่อได้สมดังปรารถนา ได้แล้วได้เป็นแนวใด เจ้าสิบ่ตายบ่ ได้แล้วก็ตายคือเก่า ตายแล้วก็ไปตามกรรม มันยังมีอุปาทานขันธ์คือเก่า บ่ได้รู้ทางนิพพาน ดังนั้นมาสร้างแนวทางที่ถูกต้อง สร้างอุปนิสัยให้เจ้าของ เป็นนิสัย เป็นพลปัจจัยในอนาคต ให้มันเคยชินกับการภาวนา ละตัวตน พ้นทุกข์ในชาตินี้บ่ได้ก็ต่อไปมันก็ภาวนาไป ได้สัมมาทิฏฐิ แล้วมันก็มีนิสัยที่จะเยอะภาวนาอยู่แล้ว นิสัยติดตัว อันนี้นิสัยมีแต่ยึดครอบครองโลก ยึดเป็นใหญ่ ว่าเสีย กิเลสมันเป็นใหญ่ในใจเจ้าของ ธรรมะเป็นใหญ่แล้วมีแต่การ